ทางคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนะคะก็ร่วมกับทางจังหวัดมีการจัดตั้งโรงทานสงเคราะห์ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ โดยคุณนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านเป็นประธานนะคะในพิธีเปิดโครงการจัดตั้งโรงทานสงเคราะห์ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในสองพื้นที่อำเภอนะคะก็จะประกอบด้วยโรงพยาบาลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงและโรงพยาบาลลำสนธิอำเภอลำสนธิค่ะทางนี้ตามพระราชดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยการนำของพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอและพระสังฆาธิการทุกรูปร่วมกับจังหวัดลพบุรีโดยคุณนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีและโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์สนองพระดำริเจ้าพระเจ้าคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารปรุงสำเร็จเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่คณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานและผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลท่าหลวงและโรงพยาบาลลำสนธิรวมทั้งผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้อีกด้วยค่ะ